สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม สอง ทุกคนพบกับครู SomChanis เรียนคณิตกับครูส้มนะคะ วันนี้ครูส้มจะมาพูดถึง concept ของเรื่องเส้นขนานนะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆต้องมี concept พื้นฐานความรู้ที่ต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเส้นขนาน นั่นก็คือถ้าหากครูส้มนะคะ มีเส้นขนานนะคะ คือเส้นสีน้ำเงินสองเส้นนี้ขนานกันคือ เอ บี กับ ซี ดี ขนานกันแบบนี้นะคะ และเรามีเส้นตัดนะคะ คือเส้น อี เอฟ เป็นเส้นตัดนะคะ ตามสิ่งที่โจทย์ให้มา เด็กๆต้องรู้ว่ามุมภายในคือ มุมอะไรบ้างนะคะ จำไว้ว่ามุมภายในก็คือมุมที่อยู่ในกรอบของเส้นขนานนั่นเอง คนนั้นก็เรียกว่ามุมภายในค่ะ นั่นก็จะได้แก่ สาม มุมสามนะคะ มุมสี่ มุมห้า แล้วก็มุมหกนะคะ นี่เรียกว่ามุมภายใน ต่อไปค่ะ แล้วมุมภายนอกล่ะครูส้ม มุมภายนอกก็คือเด็กๆเห็นเส้นขนานนะคะ คนที่อยู่ด้านในเส้นขนานเราเรียกว่ามุมภายใน ดังนั้นมุมภายนอกก็คือมุมที่อยู่ด้านนอกเส้นขนานนั่นเองนะคะ ก็จะได้แก่มุมหนึ่ง มุมสอง มุมเจ็ด แล้วก็มุมแปดนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด เอ๊ะ คืออะไรนะคะ เด็กๆเห็นเส้นตัดใช่ไหมคะ อันนี้คือเส้นขนาน อ่า และนี่ก็คือเส้นตัดนะคะ เส้นสีชมพูเป็นเส้นตัด มุมภายในก็คือในกรอบของเส้นขนานที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด อ่า คุณครูก็จะมองด้านซ้ายนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่านี่ไง มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ก็จะได้แก่มุม สาม นะคะ กับมุมห้า นะ ที่เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดฝั่งซ้าย ถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะ อีกมุมหนึ่ง อ้าว นี่ เส้นขนาน สองเส้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีมุมมีเส้นตัดหนึ่งเส้นนะคะ นี่เรียกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ก็จะได้แก่มุม C กับมุมหกนั่นเองนะคะ เราเรียกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ มุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ มีคำว่าภายนอกและ ภายนอกก็คือแสดงว่าต้องอยู่นอกของเส้น ขนาน นั่นก็คือนี่เส้นตัดใช่ไหมคะ ข้างนอกก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราดูเส้นตัดเป็นหลัก ดังนั้นมุมที่อยู่ภายนอกและอยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดก็จะได้แก่มุมหนึ่งกับมุมเจ็ดนะคะ คู่กัน แล้วก็ มุมอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือมุมสองกับมุมแปดนั่นเองค่ะ อ่า ตอนนี้รู้แล้วนะคะ คำศัพท์คำต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเส้นขนานนะ ต่อไปค่ะ แล้วมุมแย้งล่ะ มุมแย้งคือมุมที่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ดูเส้นขนานสองเส้นนะคะ อ่า จากนั้นมุมแย้งคือมุมนี้ค่ะ ซิกแซกชึด อ่า มุมแย้งกันก็คือมุมสามกับมุมหกนะคะ และมุมแย้งอีกมุมหนึ่งค่ะ ก็คือมุม สี่กับมุมห้านั่นเองค่ะ อ่า ตอนนี้เด็กๆก็ตอบได้แล้วนะคะ ว่าคือมุมสามกับมุมหก แล้วก็มุมสี่กับมุมห้านะคะ เราเรียกว่ามุมแย้ง คราวนี้สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ ถ้ามีเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกันนะ มุมแย้งนะคะ จะเป็นมุมที่มีขนาดเท่ากันค่ะ อ่า โน้ตไว้เลยนะคะ ดังนั้นเด็กๆจึงรู้ว่ามุมสามก็จะเท่ากับมุมหก และมุมสี่ก็จะเท่ากับมุมห้านั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ คือคำว่ามุมตรงข้าม มุมตรงข้ามคืออะไร เด็กๆนึกถึงคำว่าตรงข้ามนะคะ ครูส้มมีเส้นตรงสองเส้น อ่า สมมติชื่อเส้นตรงนี้นะคะ เส้นตรง เอ บี กับเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นชื่อว่าเส้นตรง อี เอฟ ละกัน ปรากฏว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ตัดกันใช่ไหมคะ ที่จุดหนึ่งชื่อจุด โอ นะคะ ก็จะทำให้เกิดมุมตรงข้ามขึ้นค่ะ นั่นก็คือมุมนี้นะคะ มุม อี โอ เอ ก็จะตรงข้ามกับมุม บี โอ เอฟ ค่ะ ยังไม่พอค่ะ มุมตรงข้ามก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันอีก นั่นก็คือมุม อี โอ บี ก็จะตรงข้ามกับมุม เอ โอ เอฟ ด้วยนะคะ ดังนั้นมุมตรงข้ามนะคะ จะมีลักษณะพิเศษค่ะ ก็คือจะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง อ่า ดังนั้นถ้าจากภาพนะคะ เด็กๆจะบอกได้เลยว่ามุมตรงข้ามเนี่ยได้แก่ใครบ้างนะคะ ลองดูเส้นนี้ค่ะ เอ บี นะคะ กับ อี เอฟ โอ้ย เกิดมุมตรงข้ามคือหนึ่งตรงข้ามกับสี่ สองตรงข้ามกับสาม ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้ามีขนาดเท่ากันแสดงว่ามุมหนึ่งต้องเท่ากับมุมสี่ และมุมสองต้องเท่ากับมุมสามแน่ๆเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เอาลองมาดูเส้นด้านล่างนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย มุมห้าอยู่ตรงข้ามกับมุมแปด และมุมหกอยู่ตรงข้ามกับมุมเจ็ดนะคะ ดังนั้นมุมห้าจึงเท่ากับมุมแปด และยังไม่พอค่ะ มุมหกก็จะเท่ากับมุมเจ็ดด้วยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือ concept สำคัญนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเส้นขนาน เด็กๆจะต้องจำคำทั้งหกคำนี้ได้ ว่าทั้งหกคำนี้มีลักษณะพิเศษยังไงนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ คำสำคัญคำแรกคือคำว่ามุมภายในค่ะ ก็คือมุมที่อยู่ภายในของเส้นสองเส้นขนานกันนะคะ ต่อไปค่ะคำว่ามุมภายนอกค่ะ คืออยู่ข้างนอกไม่อยู่ด้านในของเส้นนะคะ ไม่อยู่ด้านในเราเรียกว่ามุมภายนอก ต่อไปค่ะ มุมที่อยู่ภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ ในและยังอยู่ข้างเดียวกันด้วยนะคะ ก็จะมีข้างซ้ายข้างขวาหรือข้างบนข้างล่างแล้วแต่นะคะ ขึ้นอยู่กับหน้าตาของเส้นตัดนะคะ ต่อไปคือมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ แสดงว่าอยู่ด้านนอก มุมแย้งค่ะเด็กๆ ถ้าขนานนะคะ จะมีมุมแย้งเท่ากันนะคะ ขนานนะถึงจะบอกได้ว่ามุมแย้งน่ะเท่ากันนะคะแต่ถ้าเกิดไม่ขนานมุมแย้งก็จะไม่เท่านะ นี่เป็น concept ซึ่งเราจะได้เรียนต่อไปเนาะ ต่อไปค่ะคือคำว่ามุมตรงข้าม ตรงข้ามก็คิดง่ายๆ อยู่ตรงข้ามกันนั่นเอง จะมีขนาดเท่ากันเสมอนะคะ จำทั้งหกคำนี้ให้ได้นะคะ